โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ CookieRunKingdom ทุกคนนะครับสวัสดีนะครับผมจะมาทดสอบนะครับ combo นะครับคุกกี้อัลมอนด์นะครับแล้วก็คุกกี้ข้าวไรย์นะ เห็นเขาว่า combo มันโหดนะครับตอนนี้นะครับลุงอัลมอนด์ผมนะครับปั้นได้เลเวล41 แล้วนะครับ ก็พลังอยู่ที่ 17831 ครับ ผมจะใช้ เป็นนี่ครับลด cool time นะ แล้วก็ใส่ป้องกัน 1 อันนะครับ เอาให้มันถึกๆกันนะครับ ส่วนข้าวไรย์จะใส่เป็นโจมตีทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็เลเวล 50 เต็มแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า มันจะยิงแรงหรือเปล่านะครับโอเค ก็ผมจะมาเล่นด่านนี้กันนะครับ เป็นด่านเก็บผง skill นะครับเลเวลสูงสุดนะครับเลเวล 9 นะครับ โอเค ไปดูกันเลย มา โอเคครับ มาดูกันนะครับ กับเอสเปรสโซ่มันก็ใช้ได้นะ ตัวโซ่เนี่ย โอเค ยังไม่ได้เห็นผลชัดนะครับ เดี๋ยวผมปิด auto ให้ดูนะ ปล่อยโซ่ไปแล้วก็เข้าลายยิง นี่ครับ มันจะเซ damage นะครับให้คุกกี้ตัวอื่นด้วยนะครับ มัน ล็อกตี้ตัวนะครับ มันจะแชร์ damage ไปนะครับ ถือว่าโหดอยู่นะ เดี๋ยวลอง combo กับเอสเปรสโซ่ดูนะครับ มันจะแชร์นะ แชร์ damage โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูใหม่อีกรอบนึงนะครับ โอเคครับ รอบนี้ผมจะกดมือนะครับ ผมจะปล่อยลงก่อนนะครับ แล้วก็ให้เข้าลายยิงนะครับ อันนี้ครับ สังเกตที่ damage นะ มันจะแชร์นะครับ แชร์ไปยัง คุกกี้ตัวอื่นด้วยนะครับ ชีวิตก่อนนะครับ เดี๋ยวพยายามให้แชร์ก่อน มา โอเคกดทับทิมฮิวนะครับโอเคปล่อยแล้วก็เอาลายตาม เห็นไหมครับ มันจะแชร์ damage นะครับ มันจะลดตัวอื่นมันจะลดด้วยนะครับ เวลายิงไป ถือว่า combo นี้โหดนะครับ ถ้าไปเล่น PVP นี่ผมว่าโคตรโหดเลยนะครับ โอเค อ่ะผมก็ปล่อย คูณแล้วกัน อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ